กราบสวัสดีครับผมคลิปนี้ไม่ได้มาแบบสไลด์นะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวครับผม <laughs> อ่ะ ก็ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อเช้านะใครที่เห็นน้องโกตินะครับได้เดินทางไปส่งมอบรถลูกค้านะครับที่ โคราช ก็ต้องบอกเลยว่าภารกิจน้องโกไปโคราชตอนนี้เพิ่งจะส่งมอบเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางกลับนะครับวันนี้ผมอยู่โชว์รูมนะครับคนเดียวก็ได้ทำการเตรียม แต่งรถคันนี้ครับแล้วก็เช็คระบบเช็คไฟเช็คทุกอย่างนะครับว่าระบบทำงานพร้อมหรือเปล่าโอ้โหดูสิโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไม่เชื่อว่าทำงาน <laughs> ขออภัยในความหน้ามันนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากจริงๆอ่ะก็ผมตรวจเช็คเสร็จแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ก็ ให้ความไว้วางใจให้พวกเรามิตซู JMC นะครับในการออกรถกับพวกเรานะครับมาไปดูดีกว่าว่าสายคลีนไม่ได้แต่งอะไรมากเนี่ยแค่นี้ก็ดูดีไหมโอเคเริ่มจากป้ายทะเบียนก่อนเป็นไงโอ้โห ไม่ธรรมดานะใครได้เลขนี้นี่ไม่ธรรมดานะโอเคครับก็คันนี้ผมไม่ได้แต่งอะไรมากเพราะว่าบอกเลยว่าลูกค้าขอแบบ original style เลยก็คือแค่อยากให้ชมรูปลักษณ์ภายนอกนะ ว่าเนี่ย เดิมๆ ไม่ได้แต่งไม่ได้ใส่สเกิร์ตก็ดูดุดันแล้วดูหล่อแล้วนะครับต้องบอกว่า Cross 2023 นี้แค่หน้าเดิมก็หล่อแล้วไม่ธรรมดานะ คือต้องบอกว่าไฟหน้าเขาเนี่ยไม่ธรรมดาสุดๆก็คือเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่คลอด ออกมาตั้งแต่เกิดซึ่งสวย แล้วคันนี้ผมใส่อะไรไปบ้างนะก็อย่างแรกเลยครับตัวอักษรโลโก้เนาะคำว่า Xpander Cross นี่วีบแบบนี้ แล้วก็ด้านในเฮ้ยด้านนอก เบ้ามือตัวกันรอยครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับและผู้ชายวัยเล็บยาวเฮ้ยนี่ตัวนี้เรามีตัวกันรอยนะก็เป็นแบบหลุมหรือเราจะเรียกกันรหัสของมิตซู JMC ว่าเบ้ามือเทพ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับทรงเขาเรียกว่าทรงศูนย์ ทรงศูนย์สังเกตจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นคำว่า Xpander Cross แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแนวตั้งขึ้นมา และสำหรับภายในครับคันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนจอหน้านะครับแต่ว่าผ้ายางของเราเนี่ยครับที่เราจัดให้ลูกค้าเนี่ย นี่คือเขารูปกระดุมนะกระดุมเห็นไหมฮะเห็นเป็นเม็ดเม็ดกระดุมไหมครับ แค่ผ้ายางกระดุม ก็จัดของดีให้แล้ว ปะดูรอบคันสักเล็กน้อยดีกว่า นี่ ด้านหลังแล้วก็ยังคงใส่เซ็นเซอร์มาให้นะครับ และข้างใน ผ้ายางกระดุมเต็ม3แถวแบบนี้ครับแหมจัดครบเลยทีเดียวเชียวเป็นไงล่ะพวกเรามิตซู JMC ครับถึงแม้ไม่ได้ใส่แนวแต่งแต่ของ original ที่ให้ก็ไม่ธรรมดาเนาะ เป็นไงบ้างครับนี่คือความใส่ใจที่พวกเรามิตซู JMC มีให้ลูกค้านะโหเห็นหน้าตัวเองแล้วผมสงสารมากเลย ผมบอกเลยผมไม่ฟิลเตอร์ให้ทุกคนเห็นแบบเนี้ย <laughs> ว่าเราตั้งใจจริงโอเคครับสำหรับรถคันนี้ครับเราก็ได้ทำการตรวจเช็คตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับของแถมตามที่ตกลงมาครบนะครับแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าระบบไฟทุกอย่างทำงานปกติเนาะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เตรียมตัวส่งมอบให้ลูกค้าครับเรามีลูกค้าทุกวัน โอเคครับขอบคุณที่ไว้ใจครับผมสวัสดีครับ